สวยไหมครับ อันนี้คือ line-up ใหม่ของทาง Mazda นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของกลุ่ม Essential นะครับ คันนี้คือ Mazda CX-3 Essential เดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าเขาจะมีอะไรยังไงบ้างครับ แล้วก็ราคาน่าคบหาขนาดไหนกับ Mazda CX-3 Essential ครับ ภายนอกนะครับก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนะครับ มีแค่ตัวไฟหน้าครับที่ อาจจะปรับลดลงมานะครับ เหลือเป็นตัวโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็เป็นไฟหลอดสีส้มนะครับ ไม่ได้เป็นตัว แอล อี ดี ไฟสีขาวนะครับ ไม่มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ มีเฉพาะในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหลัง มีกล้องถอยมองหลังให้นะครับ แม็กกระยางยังเป็นไซส์เดิมนั่นคือ สิบหก นิ้วนะครับ ยังให้ความนุ่มนวลแต่ว่ายังมีความสปอร์ตอยู่บ้างนะครับ รอบคันก็ยังเป็นเข้าตัว keyless แต่ว่าตัว blind spot ไม่มีมาให้นะครับ ภายนอกนะครับ ยังไม่มีตัว blind spot เข้ามาให้ keyless เข้าได้โดยเฉพาะฝั่ง คนขับนะครับ ด้านหลังเป็นตัว Skyactiv G นะครับ นี่ CX-3 กล้องอยู่ด้านล่างนะครับ แล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์ให้ ยังไม่เป็นไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ ด้านหลังยังมีความกว้าง ยังมีไฟให้อยู่นะครับ สามารถเปิดปิด ไฟได้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ สามารถขยับขึ้นมาได้ นี่ อันนี้เป็นปะยางฉุกเฉินนะครับ ขยับ เผื่ออยากจะได้ความสูงของตัว เขาเรียกว่าตัว ชั้นวางของนะครับ มีม่านบัง ตรงนี้ให้ มีไฟด้านหลังในกล้องอยู่ตรงนี้นะครับ เข้าดูภายในกันดีกว่าครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง เข้ามาดูภายในครับ CX-3 ยังมีความเป็นสปอร์ตเหมือนเดิมนะครับ ยังมีความปราณีต ในส่วนของตัว อุปกรณ์วัสดุอะไรต่างๆ ยังมีให้อยู่นะครับ ตัวแอร์ยังเป็นมือหมุนนะครับ แล้วก็ไม่มีแอร์ออโต้นะครับ ไม่ได้เป็นจออะไร จอยังมีคงเหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นที่ไว้ของ มีกุญแจ แล้วก็มีพวกเสียบ เอส ดี card นะครับ ยังต่อเขาเรียกว่าอะไรต่อหน้าจอเนี่ยยังใช้ตัวในส่วนของตัวที่เป็น บลูทูธนะครับ แล้วก็ ต้องเสียบ สาย นะครับ มีโหมดการขับเคลื่อนครับ สปอร์ต กับตัว normal นะครับ มี iStop ให้นะครับ ทุกอย่างยังคงมีเหมือนความตัว CX-3 อยู่นะครับ เบาะ เป็นเบาะหนังนะครับ สลับกับด้านที่เป็นผ้าตรงนี้นะครับ ทุกอย่างเบาะทั้งคู่หน้า เป็นแบบแมนนวลนะครับ ใช้มือ ตรงนี้ก็ปึ้งปังอย่างนี้เลย นะครับ ก็โดยรวมๆกับราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อันนี้เป็นตัว CX-3 Essential Ultra นะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะครับ ก็ขับสนุกแต่ว่าภายในยังด้านหน้าเนี่ย ถ้าเกิดปรับนั่งจริงๆแล้ว มีคนนั่งหลังด้วยอาจจะดูแคบไปสักเล็กน้อยนะครับ ยิ่งคนนั่งหลังเนี่ย ถ้าเกิดคนเบาะนั่งหน้าเนี่ยขยื่นออกลงไปก็ด้านหลังยังมีความแคบอยู่ แต่ว่าเขาเน้นที่ความเป็นสปอร์ตความคุ้มค่า เอางี้แล้วกัน เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ นะ ขับจากกรุงเทพมาพัทยาหรือขับต่างจังหวัดอะไรเงี้ย สิบสี่ สิบห้า กิโลลิตรต่อสัปดาห์ใช้งานในเมืองก็ไม่มี สิบ กว่าอยู่แล้วอะผมว่าประหยัดกว่าเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรหลายๆค่ายนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับของคนที่ใช้ Mazda นะครับ เราอยากเพิ่มที่มันเป็น crossover มากยิ่งขึ้นนะครับ มีความเป็นสปอร์ตนะครับ มีความเป็นพรีเมียมนะครับ การจัดวางวัสดุอะไรต่างๆเนี่ย แต่ว่าก็มีอุปกรณ์บางอย่างที่อาจจะไม่ได้ใส่เพิ่มเติมมาให้นะครับ อย่างในส่วนของตัวพวก blind spot เนี่ยผมแนะนำอยากให้มีนะครับตัว blind spot เพราะว่ามีความเป็น safety มากยิ่งขึ้นแต่ตัวท็อปสุดของเขามีนะครับ ของตัว CX-3 เนี่ยตัวท็อปสุดเดี๋ยวเขาจะมีตัว blind spot มี safety ให้มากกว่านี้ แต่ว่าเพียงเท่านี้ครับ ราคา เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ได้อุปกรณ์ safety ครบครันแล้วนะครับ มีความสปอร์ต มีความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกันว่าตัว Mazda CX-3 Essential เป็นไงบ้างครับ นี่ นี่คือ keyless
กุญแจ
กุญแจที่มีความฮารุฮาราที่สุด
อ่า
อ่ะ ยังไงให้คุณเล่าสิ
เล่าสิ เดี๋ยวก่อนวันนี้เราอยู่กับกูรูโจ้นะ
อยู่กูรูโจ้
อ่า จากข่าวออนไลน์
กูรูยานยนต์คาร์ออนไลน์แล้วครับ
นะครับผม แล้วก็อยู่คุณโจ๊กสุภักดิ์นคริศครับ
ครับ
มาเป็นไม่รู้ใครเป็น guest ใครเนี่ย
ครับ
อ่า
ยังไงก็ฝากกด Subscribe ทั้งสองช่องด้วยนะครับ กดทีเดียวพอนะครับ ไม่ต้องกดสองที
อ่า
อ่า
ตอนนี้
ครับ
เราอยู่ในซีรีส์ของ Essential ซึ่ง Essential เนี่ย
อืม
มันมีรถทั้งหมด สาม รุ่น แต่รุ่นที่เราได้ขับเนี่ยก็คือตัว
อืม
CX-3
ครับ
ในตัวซีรีส์ของ Essential เนี่ยจะมีทั้ง Mazda สอง
อือฮึ
รวมทั้ง Hatchback กับซีดาน อ่า
อ๋ออ่าฮะ
แล้วก็ CX-3
ครับ
แล้วก็ ซี เอ็กซ์ สามสิบ
ครับ
ซึ่งแต่ละรุ่นย่อยทั้ง สอง
อืม
สอง เนี่ยเขาจะมีทั้งหมดจริงๆก็คือ สาม รุ่นย่อยเหมือนกัน แต่เขามีสอง
อ่า
เครื่องยนต์
อืม
โดยเอาตัวดีเซลเนี่ยขึ้นเป็นตัวท็อป
อืม
เราจะไม่พูดถึง ซีเอ็กซ์
อ้าว
สามสิบ เหมือนกัน มีทั้งหมด สาม รุ่นย่อย เราก็จะไม่พูดถึงเพราะเราไม่ได้ขับ
ครับ
เรามาขับคันนี้ครับ CX-3
อ่า
พิเศษกว่าเขาอีกครับ
ว่า
ใส่ไข่สองใบเรามีสี่รุ่นย่อยครับ
โอ้โห
อ่า
อ่าฮะ
นะ ซึ่งรุ่นที่เราขับเนี่ยมันเป็นรุ่น ตัวที่สอง
อัลตร้าเหรอ
อ่า Ultra มันจะมี Ultra Ultra Plus
แล้วก็พราม
รุ่นอ่า รุ่นอื่นเขามีแค่ Ultra อย่างเดียว แต่ของเราอ่ะมี Ultra Plus
อ๋อ ครับ
อ่า ที่เพิ่มเข้ามา จะมีตัวที่เริ่มต้น
อื ม อ๋อ มีนี่ด้วย Signature
Signature
วันนี้อาจจะต้องขอ เปิดโพยหน่อยนะเพราะว่ารถรุ่นเยอะมาก
โดยนะ Signature เนี่ยจะเป็นตัวท็อป
อ่าใช่
Prime จะเป็นตัวเริ่มต้นแล้วก็ตัว Ultra ที่เราขับเนี่ยสองรุ่น
ครับ อัลตร้าจะมีสองรุ่น อ่า
อ่า อย่างนี้
ราคาเริ่มต้นตัวนี้ก็อยู่ที่หกเก้าเก้านะ
ทำราคาดีมาก
นะถือว่าโอเคนะ
ทำราคาดีมาก คือจุดหนึ่งถ้าเกิดคุยกันให้ฟังอย่างนี้คือ ถ้าคุณไม่ได้สนใจในเรื่องของออปชันในตัวรถ คุณอยากได้ในเรื่องของ performance
อืม
ทั้งเครื่องยนต์ช่วงล่าง
อืม
handling ต่างๆ คุณเอาตัวไหนก็ได้ หรือแม้แต่แค่ตัวเริ่มต้น คุณชอบ feeling ในการขับนะ แต่ถ้าเกิดคุณ budget เหลือ
อืมอยากได้ของครบอ่ะ
อยากได้ความของครบความฮารุฮารา
อืม
เพิ่มเติมความเป็นพรีเมียม
ครับ
คุณก็ค่อยๆ up มาเรื่อยๆ
อืม
มีถึง สี่ รุ่นย่อย
อ๋อ
อ่า ตัวอย่างตัวที่เราขับเนี่ยความแตกต่างจากรุ่นเริ่มต้นมา
อืม อืม
ก็คือในเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่งภายในที่มันดูหรูหรามากขึ้น
อืม อ่าฮะ
ตรงเนี้ยที่จะได้ขึ้นมา แต่ว่าพวงมาลัย
ครับ
feeling ในการขับพวงมาลัยช่วงล่างเครื่องยนต์
อืม
เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า
สองร้อยสี่นิวตันเมตร
สองร้อยสี่ นิวตันเมตรเหมือนกันเพียงพอ
ถือว่าเพียงพอไหม นะ
คุณอย่าลืมว่ารถคันนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นรถใน B segment
อืมอืม
crossover ในกลุ่ม B segment มันประหยัดน้ำมัน
โอ
ถ้าเกิดมันแล้วมันได้พละกำลังเยอะด้วยนะ
้
ถ้าผมจะเปรียบเทียบกับ Eco Car บางรุ่น
อืมฮึ
ที่คันใหญ่ๆ ที่เขาชอบโฆษณาว่าภายในมันกว้างขวางเนี่ย
อ่า
เครื่องยนต์อ่า หนึ่งจุดสอง ลิตร
ครับ
มันประหยัดเท่ากับคันนี้
อืม
แต่คันนี้มันได้พละกำลังที่มากกว่าเหลือเฟือเลยอ่ะ
อืม
ล้นๆน่ะใช้คำนี้
อ่าฮะ
คุณมาทางนี้ดีกว่าไหม แล้วราคามันไม่ได้ต่างกันมาก
อ่าฮะ
แล้วตอนนี้ราคามันทำต่ำลงมา อย่างตัวเนี้ย
อืมฮึ
มัน เจ็ดห้าเก้า คุณก็ได้อะไรที่หลาย
อืม
ๆ อย่างเพิ่มเติมเข้ามา สิ่งที่ตัว
ครับ
Ultra ที่เพิ่มเข้ามา ก็คืออย่างน้อยๆที่จะเพิ่มเข้ามาคือไฟหน้าที่เป็นตัว แอล อี ดี projector เข้ามา ตัวนี้เป็น
อืม
projector เฉยๆ ไม่ใช่ แอล อี ดี
อืม
ถ้าเกิดคนไม่ได้มาแต่จริงๆอ่ะผมชอบ
อืมฮึ
ตัว แอล อี ดี projector มากกว่า แล้วก็ตัวนี้สิ่งที่ความปลอดภัยพื้นฐานมีให้ แต่สิ่งที่ฮะที่ไม่ได้เขาไม่ได้ใส่มาให้มาอยู่ในตัวท็อปคือ
อืมฮึ
blind spot ที่ผมอยากได้
เนี่ยผมก็อยากได้ blind spot เมื่อก่อนผมไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่เวลาเมื่อเราใช้เดี๋ยวนี้อะไรมันมันรับมันรับตาเยอะอะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาเนี่ย blind spot มันมันไวกว่าเรานะครับอันนี้บอกเลย
ใช่ มันดีคือมันช่วยประเมินสถานการณ์ให้เราได้ในระดับหนึ่ง
อืม
นะตรงนี้มันจะช่วยมาเพราะว่าอย่างที่บอกอะรุ่นคุณรุ่นผมอะมันเรียนขับรถมาแล้วก็มองเวลามองคือมองข้ามไหล่แต่ตอนนี้มองข้ามไหล่ปุ๊บเจอหัวหมอนครับ
อืม อืม ใช่ ติด ติดเสารู้สึกว่าแต่ละอย่างมันเออ
<laughs> มันใช้ไม่ได้อ่ามันใช้มันอ่า
เข้าใจคำว่า blind spot อะเพราะว่ามันมุมอับมันเยอะแล้วเดี๋ยวนี้อืม
อ่ามันเยอะมันมีให้ก็ดีแต่ว่าอย่างอื่นเนี่ย paddle shift คุณอยากได้ไหม
ผมไม่เฉยๆนะผมไม่ค่อย
ผมเฉยๆ ผมเราก็ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะก็มาตัวนี้ก็มีโหมดบวกลบ
อืม เออผมชอบไอ้ฟิวอาโยก
มันก็เข้าได้ โยกเองดีกว่า feel feel แบบ
เอง
feel แบบเกียร์ธรรมดา
แต่ผมว่าเดี๋ยวนี้มัน คลิกคลิกดาวแป๊บเดียวมันก็รอบมาเร็วขึ้นแล้วนะอืม
มาเร็วขึ้น แล้วนี่เป็นเครื่องยนต์สันดาปที่มันมีอารมณ์ดิบๆความเป็น
อืม
Mazda ความเป็น ดี เอ็น เอ ความเป็นโคโดดีไซน์คุณยังได้อยู่
ใช่ ยังได้อยู่
เราคุยกันตอนโต๊ะอาหารเนี่ยเขามีเทียบกับ
อือฮึ
รุ่นอื่นๆ รุ่นใหม่ๆ
อือฮึ
ผมก็ยังบอกได้ว่าคันนี้ที่ขับเนี่ย
อืม
มันยังเป็น best in class ได้อยู่
อ่าใช่ใช่นี่ยอมรับ
แม้ว่าเทคโนโลยีอื่นที่เขามาก่อน
อืม
สมัยก่อนเอาพูดง่ายๆว่าอย่างตัว CX-3 เนี่ย
อือฮึ
ถ้าคุณตัวท็อปเครื่องดีเซลเนี่ย ล้านสองเกือบล้านสอง
ล้านสอง ใช่
ตอนเนี้ยตัวท็อปเบนซินเนี่ย มันเหลือไม่ถึงล้านน่ะ
ไม่ถึงล้านแล้ว นะยังได้ยังได้เครื่องใหญ่ด้วยหมายความว่า
เออ
วิ่งต่างจังหวัดก็ดีนะวิ่งในเมืองก็ประหยัดเพราะคันนี้ก็เคลมไว้
ใช่
สิบหกจุดสี่ แต่เราใช้งานจริงๆเนี่ยเมื่อขามาเราลองหวดๆกันมาเนี่ย
ยังสิบสี่
ก็สิบสี่ กว่านะก็ถือว่าเอ้ยไม่ขี้เหร่นะครับ
สิบสี่ คุณขับยังไง แทบจะมีโอกาสน้อยมากที่เหลือเลขตัวเดียว
อืม อ่าอ่ายกเว้นเข้าในเมืองติดหนักๆหรือแบบว่าคุณบี้แบบขยี้หนักๆโดยไม่ได้สนใจรอบเครื่องยนต์อะไรเงี้ยอืม
อ่าผมใช้คำนี้ ขยี้หนักๆใช่ ก็ก็อันนั้นผมก็ว่าขับแบบผิดมนุษย์มนาใช้คำนี้อ่ะเออเพราะขับยังไงผมก็เคยคันนี้ผมเคยใช้อ่าผมบอกว่ามันวิ่งดี
อ่า อ่า ครับ
ช่วงล่างซับแรงเนี่ยคุณดูดิ น่องไม่สั่นท้องไม่สั่นช่องท้องไม่สั่น
แต่แต่ก็แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้แบบนุ่มนวลเหมือนรถ
มันซับแรงดีจริง
ที่แบบว่าเป็นซีดานที่แบบว่าเน้นนุ่มนวลนะเน้นผู้บริหารนะ
อ่า
อันนี้ยังมีความนุ่มนวลในความเป็นสปอร์ตอยู่
ความความเป็นสปอร์ต
อืม
ที่มันแบบไม่ได้แบบถึงกับตึงตังมากนะ
อ่าใช่
อ่าแต่ก็ไม่ใช่comfort แบบที่แบบมันย้วยมันไม่ใช่
ใช่
อันนี้คือ feeling ในการขับ
ครับ
ทัศนวิสัยรถมันอยู่มานานแล้วทัศนวิสัยอะไรต่างๆเนี่ยเราคุ้นชินกับมัน
อืม อืม
และการใช้อุปกรณ์ต่างๆเอาจริงๆเนี่ยพอมันไปรถไฟฟ้าเราเรากว่าที่เราจะมาปรับแอร์อย่างเงี้ยกลับมา
ครับ
manual แบบนี้ดีกว่า
มันอาจจะถูกใจ Gen Y แล้วกัน
เออ
Gen Z Gen Z หรืออะไรเงี้ยอาจจะแบบว่าโหทำไมมันดูล้าแต่ว่าจริงๆมันใช้งานง่ายมันดูแลรักษาง่าย
คือ
อืม
คือบางทีพอมาถึงยุคหนึ่งเราเข้าใจคำว่า back to basic อะ
อ่า
กลับไปแบบหมินแบบหมุน <laughs> ไม่เป็น
แบบหมุน
อ่าแบบหมุนได้ตัวนี้ก็มีฮีตเตอร์ให้
อืม อ่าใช่
ร้อนเย็นปรับได้แล้วก็ อากาศเราอยากปรับแบบไหนมันก็ปรับได้ง่ายๆอ่ะ
ครับ
แล้ว
มันอาจจะดูไม่ล้ำนะ
ไม่ล้ำคืออ่ะถ้าบอกว่าความไม่ล้ำเนี่ยอีกอันหนึ่งที่ ติเขาอีกนิดนึง
อืม
มันควรจะเป็น wireless
อื
Android Auto หรือว่า
มอืม
Apple CarPlay น่าจะเป็น wireless มาได้แล้ว
แต่หน้าจอผมว่าไม่มีปัญหานะสำหรับเจ็ดนิ้วของเขาอะ
ไม่มีไม่มี
นะเพราะจริงๆว่าเราก็ต้องเสียบ พวกนั้นอยู่แล้ว
เสียบอ่ะผมหลังๆไอตัว wireless charger เขาไม่มีให้นะแต่ว่า
อืม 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 ผมชอบ
พอใช้
ผมชอบเสียบมากกว่า
ผมชอบ ผมชอบเสียบสายเสียบสายเลยใช้เป็นตัว
อ่า
output ตัวหัวชาร์จมันเร็วกว่า
ใช่
wireless แล้วก็ wireless เวลาขับจริงๆแล้วอ่ะ
ใช่ คือ
หลายรุ่นมันเด้งออกเวลาขับกระเทือนเนี่ยแล้วมันร้อนใช่
เด้งออกแล้วมันร้อน เครื่องมันร้อน
อ่าตรงนี้
ถึงแม้แต่ว่าบางรุ่นนะก็เถอะมันจะทำมีพัดลมมาให้แต่มันก็ไม่สู้ไม่ได้หรอก
สู้ไม่ได้สู้ไม่ได้
อืม
นะแล้วก็อันอื่นตัวนี้ ที่ทันสมัยที่สุดก็คือเบรกมือไฟฟ้า
เบรกมือไฟฟ้า
ปรับให้แล้ว
มีออโต้โฮให้
auto brake hold ให้
อืมอาจจะรำคาญสำหรับคนยังไม่ชินนะ มันอาจต้องต้องทำความคุ้นชินกับมันหน่อยแต่ว่าใช้แล้วสบาย
อ่า แล้วก็อีกอันนึงที่อันนี้หายไป
ครับ
Cruise Control
Cruise Control
หลายคนใช้น้อยมาก
แทบใช่
แทบไม่ได้ใช้เลยดีกว่า
แทบไม่ได้ใช้เลยดีกว่า
ก็ก็ตัดไปก็โอเคทำให้ราคามัน
เพราะเขาบอกว่าเออคันนี้มันดูแล้วแบบว่าลูกค้าส่วนใหญ่อะเขาอยากได้อะไรเขาก็ใส่อันนั้นไปให้แต่บางอย่างก็มีการลดทอนไปบ้าง
มันลงมา ก็ตัดทำ research มาแล้วแล้วควรจะมีอะไรควรจะตัดอะไรออกไป
อืม อ่า
Cruise Control บ้านเราใช้น้อยจริงๆ
ใช้น้อยมาก
เหมือนแต่ว่า
แต่อยากให้มีแค่นั้นเอง
อยากให้มีใช่ก็อยากมี
อืม
option เยอะๆ แล้วเป็นไง ราคาแพงก็มาบ่นเขา
อ่าราคาแพงครับ
อันนี้เขาตัดแบบฟีเจอร์ที่เราใช้บ่อยๆ และจำเป็นจริงๆ
อืม อืม
ที่มีมานะ
อืม
เครื่องเสียงก็พอใช้ได้
อืมไม่ถึงกับโบสนะแต่ว่าโอเคอะ
นะครับ ไม่ถึงกับ Bose อ่า
ใช้ได้ดีอยู่
ตรงนี้ดีมาอยู่
ไม่มีสั่งงานด้วยเสียงมา
ไม่มีเอ่อไว้มีอ่าต้อง
บอย
connect กับ
ต้อง connect
เนี่ย
อ๋อต้อง connect กับมือถือ
connect กับมือถือ ก็เป็นเป็น
ก็
Android หรือเป็น Siri อะไรอย่างเงี้ยอ่า
อ่า
อย่างนี้ไป ก็สั่งได้รับโทรศัพท์ได้อะไรต่างๆได้
อืม
นะ ก็โอเคนะอย่างอย่างทุกอย่าง
อืม
แล้วก็ข้างหลังมันก็เป็นปกติรถ gen นี้รถคันนี้มันอยู่กับเรามานานมาก
อืม ใช่
ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่เป็นสำหรับสำคัญ
อืม
นอกนั้นก็เหมือนเดิมก็คือ คุณจะคิดอะไรอย่างเงี้ย มันก็ซ่อมง่ายอะไรก็มี คุณยังไม่ต้องรอ
ไอ้อย่างน้อยเขาก็ประกัน มีประกันรับของทางมาสด้าอยู่แล้ว
ใช่
นะ
แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะขายระยะขยายระยะรับประกันออกไปก็จ่ายตังค์เพิ่มเป็น
เออ อ่า
extended
ไอตัวตัว Ultimate ออกไปห้าปีใช่ไหมจากสามเป็นห้าอ่า
ก็คือประกัน ultimate เขา อ่าต่อไป สามเป็นห้าก็เลือกกันได้ ตรงนี้ก็มีมีมาครบหมด
อือฮึ
คุณก็ไม่ต้องทำอะไรคือแพ็กเกจเข้าไปปุ๊บ รวมไปตอนผ่อนรถแล้วก็ได้นะ
อ๋อ
คุณอะไรอย่างนั้นนะ ซ่อมฟรีหมดอะมันอยู่ในนี้
อ่า
ค่าแรงก็ไม่เสียด้วยนะ
อ่า
เอาไปตามระยะต่างๆ เขาก็มีใบเตือนมาให้ก็สวิตตามระยะ
อ่าฮะ กับ อืม
อื่นๆ มันแทบจะไม่มีจุดด้อยของเขาแล้วอะ
ก็อาจจะมี
คุณคิดว่าอาจุดด้อยของเขาตอนนี้คืออะไร
ไม่มีไฟ
ไม่มีไฟแต่งหน้าเออ
อันนี้มันยิบย่อยเป็นยิบย่อยแต่ว่า
ยิบย่อยยิบย่อย ยิบย่อย
เน้นไปที่การขับระบบ safety หรืออรรถประโยชน์ในการใช้รถไม่ว่าจะเป็นพับเบาะได้ขนของได้ลุยน้ำได้
เนี่ย
ครบ
ครบครบครบ
ถือว่าค่อนข้างครบครันกับราคาเจ็ดห้าเก้า
เจ็ดห้าเก้าสำหรับตัว
อืม
Ultimate
อ่าแต่ถ้าคุณอยากได้ตัวหกเก้าเก้าก็ได้นะ
ขึ้นไปอีกนิดนึงคุณก็ได้ไฟหน้าแล้วก็จะมีฟีเจอร์อะไรต่างๆ เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนึง
อ่า ได้
ซึ่งมันก็ดูหรูหราขึ้นแต่ถ้าสำหรับผมนะ ผมเอาตัว Ultimate Plus
อืม
ผมไม่ต้องถึงตัวท็อป เพราะว่าผมอยากได้แค่ ไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี Projector
อืมแต่ก็ต้องเข้าต้องเข้าใจคำว่า
มันชอบสว่าง
Mazda CX-สาม นะครับมันอาจจะไม่ได้ดูกว้างขวางมากนัก
อืม
นะครับก็อาจจะสบายคู่หน้าอะไรเงี้ย
ลำบากคู่หลังซึ่งแบบเนี้ย
คู่หลัง
ซึ่งมันเป็นแบบเนี้ยใน gen เนี้ย
อืม
ถ้าคุณอยากจะสบายขยับรถที่มันนั่งแล้วยังไม่ต้องถึง ซี เอ็กซ์ ห้า
อ่า
ซี เอ็กซ์ สามสิบ
อ่าใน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 แบรนด์เขาก็มี ซี เอ็กซ์ สามสิบ อีกรุ่นหนึ่งที่ขยายใหญ่ขึ้นมาหน่อย
ใช่ ราคาต่างจากตัวนี้ ในรุ่นที่ใกล้เคียงกันก็ประมาณเพิ่มเติมไม่เกินแสนหนึ่ง
อืม โหแสนหนึ่งผมไป ซี เอ็กซ์ สามสิบเนี่ย
แล้วแต่คนชอบแต่สำหรับคนครอบครัวเริ่มต้น
อ๋อ
ผมขับคนเดียวหรือเต็มที่ก็สองคน
อ่า
Comfort แล้วพอแล้วอ่ะ
ใช่ไหมคราวนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้ว
เพียงพอ
อืม
นะ
ครับ
อ่ะก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับก็โชว์รูม
ครับ
Mazda
อ่า
ทั่วแห่งทุกแห่งทั่วประเทศไทย
อือฮึ
กับตัว Mazda Series ที่เป็น Essential
Essential มันไม่ใช่ตัด
ครับผม
option นะมันเป็นรุ่น
รุ่นเดิมไอ้รุ่นรุ่นที่เกิดเมื่อก่อนที่เป็น
รุ่นรุ่น
Base Base Plus อะไรพวกเนี้ยไม่มีแล้ว
อ่าอ่า ไม่มีแล้ว
Sport เอ็กซ์ แอล ที อะไรพวกเนี้ย
อืม
ไม่มี เอ็กซ์ แอล เอส อะไรพวกนี้ไม่มีแล้ว เป็นตัวนี้หมดนะครับ
แต่ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวรอปรับอีกอันนึงก็คือ เหลือตอนนี้ที่เขายังไม่ได้ปรับคือ Mazda สาม
อ๋อยังอ๋อ line up อันนี้ไม่มีตัว Essential
Line up ไม่มี Mazda สาม ไม่มีใน Essential เพราะซี
นะครับ
เอ็กซ์ ห้า ปรับไปแล้ว
อืม
นะ ซี เอ็กซ์ แปด ก็เพิ่งไม่ได้ change ไปเมื่อปีก่อน
อืม
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเติม
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือแต่ตัว Mazda สาม ที่จะต้องรอปรับอีกนิดหนึ่ง
อืม
นะ แล้วก็กระซิบกระซิบเร็วๆนี้นะ
อืม
รถไฟฟ้าเข้ามาแน่ๆเมื่อกี้มีการคุยกันแบบกระซิบกระซาบกันนิดนึง inside inside
โอ้ อินไซต์ใช่ไหมคุยแบบ insight แล้วอืมว่ามาแน่
นะรอดูเตรียมจะเปิดจองเร็วๆนี้ติดตามได้อ่าผมทิ้งไว้เท่านี้แล้วกัน
อ่า ครับ
นะครับ